กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านนะคะ ติรณิดา เพียรโคกรวด ขอโอกาสในการสร้างบุญในวันนี้ด้วยนะคะ ด้วยการนำคำสอนของสมเด็จพ่อองค์ปฐมมาอ่านให้ฟังค่ะ อย่าตำหนิว่าใครเลว ถ้าเขารู้ตัวไม่มีใครหรอกที่อยากจักทำตัวเป็นคนเลว ให้ใครเขาประณามหยามหยัน ให้มองทุกอย่างเป็นกฎของกรรม กรรมมันบังคับเขาให้เป็นเช่นนั้น คิดให้ลงจุดนี้ให้ได้ จักมีความเมตตาและสงสารบุคคลผู้หลงผิดเหล่านั้น แทนที่จักไปประณามการกระทำของเขา กลับมีความสงสารที่เขาหลงผิด กระทำกรรมเหล่านั้นขึ้นมา ให้เป็นกฎของอกุศลกรรม อันจักนำให้เขาต้องลงไปสู่อบายภูมิสี่ ตั้งต้นกันใหม่ อีกยาวนานกว่าจะกลับมาเป็นมนุษย์ ให้คิดอย่างนี้ด้วยจิตเมตตากรุณา แต่มิใช่คิดอย่างสาสมใจในกฎของกรรมชั่วของเขา ถ้าเป็นเยี่ยงนั้น เจ้าก็ตั้งอารมณ์ผิด จิตขาดอภัยทาน เป็นการไม่ถูกต้องของการตั้งอารมณ์นั้น จากหนังสือธรรมที่นำไปสู่ความหลุดพ้น รวบรวมโดยพลตำรวจโทนายแพทย์สมศักดิ์สืบสงวน และก็ขอนำอีกบทหนึ่งของคำสอนของสมเด็จพ่อองค์ปฐมนะคะ วิธีรักษาโรคเหนื่อยใจ สมเด็จองค์ปฐมทรงมีเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ดังนี้ ขณะใดจิตใจเหนื่อยใจ มีความอ่อนใจ ไร้กำลังต่อต้านกิเลส ขณะนั้นไม่สมควรใช้อารมณ์คิด ให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เป็นกรณีสำคัญ จักช่วยให้หายเหนื่อยใจได้ อย่าลืมอานาปานสติ นอกจากระงับกายสังขาร คือระงับทุกขเวทนาแล้ว ก็ยังระงับอารมณ์ฟุ้งซ่าน นิวรณ์ทั้ง 5 ประการ ก็สามารถระงับได้ชั่วคราว จงหมั่นเรียนรู้ประโยชน์ของการอานาปานสติให้มาก และจงหมั่นทำหาความชำนาญในอานาปานสติให้มาก เพราะจะทำให้จิตมีกำลัง เมื่อถอนออกมาจากฌานแล้ว จักใช้กำลังมาทำวิปัสสนาญาณ จักมีปัญญาคมกล้ามาก จากธรรมที่นำไปสู่ความหลุดพ้น พลตำรวจโทนายแพทย์สมศักดิ์สืบสงวน ผู้รวบรวม วันนี้ก็ขอนำหัวข้อธรรมของสมเด็จพ่อองค์ปฐมมากล่าวสั้นๆ 2 ประการนะคะ เพื่อให้เรานำไปปฏิบัติ โดยเฉพาะเรื่องแรกนะคะ เรื่องที่ว่าอย่าไปตำหนิคนอื่นเขานะคะ อย่าไปตำหนิคนอื่นเขาว่าเขาทำชั่วทำเลว เพราะว่าเขาไม่รู้ในเรื่องกฎของกรรมบางอย่าง ถ้าเขารู้ว่าทำแบบนี้จะต้องลงนรกลงอบายภูมิทั้งสี่ ไม่มีใครทำค่ะ ให้สงสารเขาที่เขาไม่รู้ ข้อนี้เนี่ย ตี้รู้สึกว่าตี้อ่านแล้ว ตี้ประทับใจมากเลย เพราะว่าเราเองก็เคยรู้สึกว่าทำไมเขาต้องทำแบบนั้น ทำไมต้องทำแบบนี้ ซึ่งสมเด็จพ่อก็บอกว่ามันเป็นอกุศลกรรมของเขานะคะ ที่มันเกิดขึ้นกับเขา ที่มันบังตาเขาทำให้เขาไม่รู้ เราที่คิดว่ารู้แล้วเนี่ย ก็ไม่ควรที่จะไปซ้ำเติมเขา ไปประณามหยามหยันเขา ให้เกิดกรรมต่อตัวเอง วันนี้หากมีสิ่งใดที่ตี้พูดผิด หากมีสิ่งใดที่อ่านผิด ก็กราบขอขมาลาโทษด้วยนะคะ บุญใดกุศลใดที่เกิดขึ้นจากการเผยแพร่ธรรมของสมเด็จพ่อองค์ปฐมในวันนี้ ตี้ก็ขอน้อมถวายต่อทุกพระบาททุกพระองค์ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และก็ขออานิสงส์ผลบุญนี้ย้อนกลับมาหาลูกและทุกคนที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วย ถวายบุญนี้ต่อพี่วัน วันชิตา วันชานนท์ ผู้ที่เปิดเวทีให้ได้สร้างบุญกุศลทุกประการในวันนี้ และก็ขอแผ่บุญกุศลนี้ไปถึงท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอได้โปรดเมตตามาปลดโทษงดโทษล่วงเกินทั้งหลายให้กับลูกด้วยเถิด เพราะว่าลูกไม่ขอเป็นศัตรูกับใคร ลูกขอทำชาตินี้ให้เป็นชาติสุดท้าย ให้เป็นชาติที่ดีที่สุดที่ประเสริฐสูงสุด ธรรมใดที่พระองค์ทรงรู้ทรงเห็นแล้วก็ขอให้ลูกคนนี้ได้มีส่วนรู้ส่วนเห็นในทุกพระธรรมคำสอนนั้น เพื่อที่จะได้น้อมนำปฏิบัติ เพื่อที่จะได้ไม่หลงทาง เพื่อที่จะได้ไม่มาเกิดอีก และก็แผ่บุญกุศลนี้ไปให้กับผู้มีคุณของลูกในทุกภพทุกชาติ ญาติพี่น้องทั้งหลาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถวายต่อเทพเทวาพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระบาททุกพระองค์ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 24 แดนบาดาล แผ่บุญนี้ไปถึงเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย ทั่วโลก ทั่วจักรวาล 31 ภพภูมิ 3 แดนโลกธาตุ แผ่ไปถึงเพื่อนสมาชิกบ้านนิพพานพระพุทธเจ้า ทุกท่านและผู้ที่รับชมรับฟัง คลิปนี้ทุกๆ ท่านให้ได้มีความเจริญทั้งทางโลกทางธรรม ให้ได้มีดวงตาเห็นธรรม ให้ได้ความพ้นทุกข์ถาวรในชาติปัจจุบันนี้ ในเร็ววันนี้ ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ